การวัดแรงดันไฟฟ้าที่ทำให้เกิดการพังทลายเป็นหนึ่งในการทดสอบที่สำคัญที่สุดของคุณภาพน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้า การทดสอบนี้มักจะดำเนินการในห้องปฏิบัติการ ก่อนที่จะได้รับผลลัพธ์ต้องเตรียมภาชนะสำหรับเก็บตัวอย่างเดินทางไปยังตำแหน่งของหม้อแปลงไฟฟ้าเก็บตัวอย่าง และนำกลับไปที่ห้องปฏิบัติการ เพื่อประหยัดเงินและเวลาสามารถวัดแรงดันไฟฟ้าที่ทำให้เกิดการพังทลายได้ใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้า แหล่งจ่ายไฟฟ้าไม่สามารถใช้ได้เสมอในสภาพภาคสนาม ซึ่งเป็นเหตุผลที่ GlobeCore ได้พัฒนาเครื่องมือใหม่ TOR-80A จากความคิดเห็นของลูกค้าอุปกรณ์นี้ไม่ต้องการการเชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟ และสามารถใช้งานด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่ได้ การใช้แบตเตอรี่หนึ่งครั้งเพียงพอสำหรับการขัดข้องทางไฟฟ้าของน้ำมันหม้อแปลง 65 ครั้งติดต่อกัน ซึ่งเทียบเท่ากับ SCMD 1816 ถึง 12 13 ครั้ง การทดสอบการใช้งาน TOR-80A ในภาคสนามมีขั้นตอนดังนี้ หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วผู้ปฏิบัติงานจะล้างช่องทางเก็บตัวอย่างโดยการระบายน้ำมันออกบางส่วน จากนั้น ผู้ปฏิบัติงานจะล้างเซลล์วัดด้วยน้ำมันที่จะทดสอบ เติมเซลล์เลือกมาตรฐานการทดสอบ และเริ่มการทดสอบด้วยความช่วยเหลือของหน้าจอสัมผัส ผลการทดสอบทั่วไปที่มีความแม่นยำ 1% จะพร้อมในเวลา 25-30 นาที ผู้ปฏิบัติงานสามารถพิมพ์ผลการทดสอบในแต่ละการวัดได้ โดยใช้เครื่องพิมพ์ขนาดเล็กที่ติดตั้งในตัว การใช้ GLOBECORE สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน TOR-80A สำหรับการทดสอบน้ำมันหม้อแปลงในภาคสนามช่วยขจัดความจำเป็นในการใช้ภาชนะเก็บตัวอย่างป้องกันการปนเปื้อนของตัวอย่างประหยัดเวลา โดยไม่ต้องขนส่ง และรอผลลัพธ์ประหยัดค่าใช้จ่ายในการชำระค่าบริการห้องปฏิบัติการไฟฟ้า และช่วยให้สามารถประเมินคุณภาพของน้ำมันได้อย่างรวดเร็ว คุณสมบัติอื่น ๆ ของเครื่องมือภาคสนามที่สำคัญสำหรับคุณคืออะไร แจ้งให้เราทราบในความคิดเห็น ที่ www.globecore.com.